ไม่เข้าใจเลยต้องให้ บอกให้เองเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
เมื่อไปเก็บได้ใครถือก็แก่ ครูบาอาจารย์กันเนี่ย
เก็บไปเรียบร้อยเลย
โอ้ เงินเป็นตั้ง
มันตั้งอยู่เลย เวลาที่มาสมาเดือดร้อนใจเลยขึ้นมานะแกสองคนไม่เคยช่วยอะไรได้เลยทำไมช่วยมาชงายฮะวันๆในกินเงินเดือนหลวงไปวันๆทำตัวว่างแบบนี้ทำตัวให้มันมีประโยชน์บ้างไม่ได้มานั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ต้องรอให้คนมาบอกว่ามีเรื่องนู่นมีเรื่องนั่นมีเรื่องนี้เข้าใจไหมเป็นทหารไม่ต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าต้องทำอะไรบ้างไม่ใช่กินเงินเดือนหลวงไปแบบนี้ฮะต้องมีความเกรงใจคนอื่นเขาบ้างเข้าใจไหม
แล้วอะไรมา
ทำไมมาสั้นจัง
ก็
เป็นไรเป็นไร
อยู่ใกล้แค่นี้บ้านใกล้ แล้วเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะบอกก่อนฉันมาสองคนนั้นจะได้ช่วยแก้กันแก้ไขไงพระเจ้าค่ะ
ช่วยได้แน่นะ
ลองเล่ามาก่อนสินะ
ไปไหนล่ะ
แล้วก็ไอ้นี่ไปเอาเงินเป็นตั้งๆก่อน
มันบอกให้เล่าแล้วก็เดินหนี
ก็นี่ไงก็ฟังอยู่มีอะไรก็พูดมาไปยังค่ะ
ลำโพงดังบ้างฟังเรา
เป็นไรเครียดอะไร
ช่วยได้แน่นะ
ช่วยได้ถ้าช่วยได้ก็ช่วย
ก็ต้องช่วยสิ
ก็ต้องช่วยไงพวกท่าน
ก็วันนี้นะรามังสุมาไปเดินเล่นในสวน ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง สวยถูกใจรามังสุมา คุยกันไปคุยกันมาพอผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราน่ะชื่อว่ามังสุมา อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลย แล้วมังสุมาเนี่ยสงสัยใช่ไหมก็เลยรีบวิ่งตามไปแต่พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเราเอาไว้ผู้ชายแก่คนนั้นไม่รู้ไปโกรธใครมาไปโมโหใครมาพอมาถึงเอาแต่ด่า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 รามังสุมา
อ้าว
รามังสุมาทนไม่ไหว
ทำไม
เลยตบหน้าเขาไปสองครั้ง
อ๋อ
แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเจ็บ
อือ
กระโดดเอาไม้เนี่ยมาตีรามังสุมาจะเอาไม้มาตีรามังสุมาแต่เผอิญดาบในมือรามังสุมาเนี่ยไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น ตายเลยว่ามังช่วยมาฉลาย
และผู้ชายแก่คนนั้นใครพระเจ้าค่ะ
ผู้ชายแก่คนนั้น ก็คือ พ่อปู่มินทรา
ฮะ พ่อปู่มินทาตายแล้ว ตายนานยัง
ตายนานยังเนี่ย
เพิ่งตาย
ตายก่อนหวยออกก็ถูกกันบานเลย
อีงวดก่อนนะวันที่16ที่ผ่านมาทางบนอะไรนะ377
377อายุพ่อปู่
นี่ไดโนเสาร์เนี่ยอายุ300กว่าปี
377
อ๋อเหรอข้างล่างอะไรนะ อะไรนะข้างล่าง50
50ไอ้นี่เลยทะเบียนบ้านพ่อปู่ บ้านเลขที่50
รอ โอ้ถูกตอนนั้นถูกบาเลยมาใคร
ขึ้นทะเบียนเมืองเขาไว้อะเมือง50
เสียดายเลย
ใช่
ว่างวดนี้เบอร์5ยังอยู่ต้องวิ่ง5
อะไรพูดอะไรกันเนี่ย ห้ามาไงห้าไม่มี ยังไม่ทันอะไรเลยเป็นเรื่องหวยนะแล้วจะช่วยได้ไหมเนี่ย
ก็ช่วยได้นี่ไงก็ตีหวยให้นี่ไง
มันโมโหมาก
จะพูดเพื่อให้ได้อะไรขึ้นมา
โมโหไม่แหอะไรนักหนาเนี่ย
เออ
กูเสียดาย377อยู่
3 กับ 8รวมกัน3 กับ 8
3833
ยังอีกยังไม่จบอีก
ไม่จบก็เล่าสิเล่าต่อ
แต่ว่า8สวยนะ8
ไอ้ เอาในเรื่องสิ
ก็ในเรื่องไง พอพระปู่มินทาตายแล้วใช่ไหมล่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็โกรธรามังสุมา โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยแล้วก็สาปแช่งรามังสุมาด้วยแล้วแกรู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เป็นใคร
เป็นใครพวกท่าน
ก็จะเป็นใครล่ะก็ที่ราวันหลานสาวพ่อปู่มินทราไง ที่ราวันสาปแช่งรามังสุมา บอกว่าจะไม่รักรามังสุมาตลอดไป ที่ราวันมาพูดแบบนี้รามังสุมาได้ยิน รามังสุมาก็เสียใจไม่รู้
โอ้พวกท่านทำใจดีๆไว้ยังไง
นะ
อะไร
ตอนแรกเหมือนจะไม่ออกใช่ไหม
มาช้านี่
เสียงอะไร
เนี่ยไม่ออกแล้ว ก็คนเสียใจเข้าใจหรือเปล่า ฟังไว้เลยนะมาช่วยมาจากไหน นับตั้งแต่วันนี้ไป ถ้าหากว่ารามังสุมา ไม่ได้เจอหน้าที่ราวัน รามังสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมืองตลอดไป และแกสองตัวอย่าไปข้าพเจ้าเห็นหน้าอีก มองอะไรแล้ว